นะหยิบทีละนัดนี่เสียเวลาหยิบมาเลยสี่นัดหนึ่งกำมือ อันนี้ก็คือ ไปอีกไปอีกเออเออ เดี๋ยวมันล้อยางจะพังเอา โอเค ยืนในท่ายืนยิง ครบสี่นัดนะครับปลดซองกระสุนปืนอยู่ในท่าพร้อมสูง นะครับไปในแนวแนวนั่งยิงนะครับ นะครับเสร็จแล้วพร้อมแล้วไปเลยครับไปเลยไปบรรจุหน้าแนวนะฮะ ยืนยิงนะครับยืนยิงสี่นัด นะครับ ยิงจบสี่นัดเปลี่ยนแนวยิงนะครับจะปลด แมกกาซีน นะครับในขณะวิ่งก็ได้หรือไปปลดในขณะนั่งสุดท้ายนอนยิง นอนยิงนะครับสุดท้ายนอนยิงยิงจบสี่นัดปลดแมกกาซีนเปิดรังเพลิงห้ามวางปืน แล้วนั่งกอดอกนะครับกรรมการจะหยุดเวลาทันที นะครับในท่านั่งยิงนะครับสี่นัดเช่นเดียวกันนะครับ หยุดเวลานะครับกรรมการตรวจปืนนะครับ ตรวจปืนก่อนนะครับ สี่นัดนะครับสี่นัดนะครับ ทุกนัดมีผลแนวยิงแนวยิงนะครับลำกล้องปืนนะครับให้ชี้ไปทางหน้าแนว ถ้านอนยิงนะครับสี่นัดเช่นเดียวกัน ยิงจบเปิดปลดซองกระสุนเปิดรังเพลิงห้ามไกล นะครับมา ปลดซองกระสุนเปิดรังเพลิงห้ามไกลวางปืนนะครับนั่งกอดอกกรรมการหยุดเวลาทันที นะกรรมการตรวจปืนนะครับหลังจากตรวจปืนปืนปลอดภัย